ที่17มีนาคมุศัก2568เป็นวันที่74ที่ข้าพเจ้านานสวัสดิศลาขอสวยถวายเสียงสวดายายาพระสวดพระพระสพระปรลิทและอนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอจารียบูชาเดอคกูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสดอย่างตัวนึงด้วเถิด วดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกวา त ाสุอัตรากัจันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชาสาสุนันตสกโมกังสักเคกามิจรูเปคิริสิการตเนจันตลิเกวิมาน दे परते च गामे तरुणखाने के आवतु निघेते कुमाजयन्तु देवा चल thôn विसमे यका कंथापनाका तितन्त सन्ति के मुनिवर वचनं साधवो मे सुनन्तो ธรรมะสวนะการุยัมปะทันตาธัมมะสวนะการุยัมปะทันตาธัมมะสวนะการุยัมปะทั um ทนตาบทบูชาพระตนตรัยอิมินาสการนาปุทธังอภิปูเชยามา เอมีนาสคะเรนาธัมมังอภิปูเชยามะเอมีนาสคะเรนาสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวกขโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาสังโฆ สังขังนมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 부탕, 사랑한 가챠, 미탄망, 사랑한 가챠, 미상캉, 사랑한 가챠, 미투디안피, 부탕, 사랑한 가챠, 미투디안피, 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 사랑한 가챠 Sangkang Saranang Kacami, Nati me Saranang, Na saranang Anjang Putu me Saranang Orang Ete nasa cawace nasioti me hunto sabata, Nati me Saranang Anjang Thammo me Saranang Orang Ete nasa cawace nasioti me hunto sabata, Nati me Saranang Anjang Sangko me Saranang Orang. wa ceso bisa pakwahang sama sam putho wit cacaraana sam penuh suka thoro gawi ta Purata masyarakatata dewa menusanang putuh pegawati sewak atauto pegawata sandi ti ko kariko สิกโขภนัยโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูยิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทั้งจตาริปุริสายุกานิอัตถะ โพเเสปภะลาเยสัพพะคโมโตสาวกะสังโฆอาวุเนยโยปะหุเนยโยธักขิเนยยอนชะริยะกะระณิโยอะนุตตรังพุทธะเขตังโลกัสสาติสิบรัตนะสูตรยานิธาปุตานิสมาคะทานิปุมมานิวายานิวันตาริขะ สพเพวภูตาสุมณาภวันตุอโทภิสกจาสุนันตุภาสิตังตสมมหิภูตานิสาเมธาสเพเมตังกโรธามโนสิยาปชายะทิวาจรตโตจารันติเยผลิงตสมมหิเนรคตถาปะมัตตาอย่างกินจิวิตังอิทวาหงรังวาสเคสวาอย่างรัตนางปณีิตัง นโนสมังอาทิตถะคเตนะอิตถมพิพุทธะรัตนางปณีตังเหตนะสัจเจนะสวัตถิหุตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชักคัสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะตเมนะสมาธิจินจิธรรมปีธรรมเมรัตนางปณีตังเหตนะสัจเจนะสวัตถิหุตุยะ ယံဘုဒ္ဓစေတော ಪರಿ ဝန္နိရေသကိဉ္စမာတိမာနတာတိကញ្ញမဟောသမာတိနာเตနသမောနဝိစ္စတိထံပိသမ္မေရတနံပနီတံဧเตနစစေနสุဝတိဟူတောယေပုခာတသတ္တံကသ္သာจတาริเอတานိ యు ခာနိဟောတိเตသက္ခိနယ สุขตาสะสะวกาเอเตโสทธินานิมหาภลานิทัมพีสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัตเตนะสวัสดีโหตุเยสุปยุตตามนาสะทันหนาฬิกามิโนโคตมะสะสนามิเตปฏิปตามมะตังวิไคยหารัามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมพีสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสัตต นสวัติหูตัวเยตินทคคโรปัทวิงสิโตสิยาจตทูพิวเติพิอสัมปกรรมพิโยจตทูปมังสัพพุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธมพีสังเขรัตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนสวัติหูตัวเยอริยสัจจานิวิภาวยันเตคำพีรัพเยนสุเทสิตานิกินจปิเตหูติปุสสะพมัต ตานเตะผวังธรรมมาทียันติธรรมปีสังเกพระตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตดิภูตุสหวัสทัทสนะสัมปทายะตยัสโสธรรมะชิตาผวันติสักยะทิฏฐิวิกกจิตจิตันจะสีลปตังวาปิยธาติจินเจจะตัหหปฏเยหิจะวิปมตโต จาชาจาพิธานานิอภัพโหกาตุงิธรรมปีสังเขรตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุวยินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายนาวจายุทาเจตสาวาอภัพโหโสตัสสะปฏิชาทายาภปตาธิฏฐาปทาสุภุไตธรรมปีสังเขรตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุ पकुम्भे यथा पुसितखि किमानमासे पथमसमि किमे ततोपमा वरां अधेशयि निभ्यान् कामिं परमाङ्ताय इत्थं पेपुत्यैरतनां पनीतां एतेन सच्येन सुवाच्ये हुन्तु वरो वराञ्जो वरथो वराहरो अनुतरोऽधं वरामधेशये อิธ่ทำปีพุทธเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโอตุทีนังคุรานังระวังนาเทสัมภวังวิราชิติจิตตายติเกภวาสมิงเตขินาพิชาวิรุณฉันทานิพันเตเทีรายะทายัมปทีปุยธทำปีสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโอตุญาณิธาพุตานิสมะขตานิ ปุมมานิวายานิวันตาริเคตะทาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนมัสสามัสวาติโหตุญาณิทาพุทธานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวันตาริเคตะทาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธัมมังนมัสสามัสวาติโหตุญาณิทาพุทธานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวัตริเคตะทาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังฆะนัมัสสะมาสุวติหตุสัพพโรคะวินิโมตโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพเวรัมติกันโตนิภูตโตจะตุวังภวสัพพินิโยมิวาชันตุสัพพโรโขวินาสตุมาเตภวัฏวันตระยโยสุขีทิ่ขายุโกภวะปิวาฒนสีลิสเนีย ຈັງວຸດທະປະยຍนນຕັດาະໂລທมມມະວາທານຕິອາຍຸນໂນສຸຂັງຄະລ